ไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วอู้
โอ้
ใหญ่เลยตัวเนี่ยมันอยู่สูงสูงเว้ย เอานี่เส้นนี่ก็ได้
จับจับดี
จับจับเออมันสิมาอยู่ เดี๋ยวสิลงไปฝุ่นงานเขาเลยโอ้ย ได้กำปลาน้ำเขาแล้วบาดนี้ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ วันนี้ พบพ้อกันตรงกับวันที่สิบสองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะมื้อนี้ตรงกับวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยเฮานั่นล่ะครับ กะว่าสิพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินว่าสิพาพี่พาน้องมา สูบปลาครับพี่น้องนี่ สูบปลาพอดีเฮาขออนุญาตร้านมันเพิ่น บ่าวตัวบ่าวเพชรเพิ่นนั่น มาขอสูบครับพอได้อยู่ได้กินใส่เทศกาลครับ นะครับบ่าวเพชร นี่ครับเป็นสาวบ่ใหญ่ดอกสานี่น้อย
หกใส่บ่เป็น
สานี่น้อยหกหกนี่ นี่ไม้เฮา กะ ว่าสีเอาเอาหญ้าขึ้นก้อนที่เบ้า
เอาหญ้าขึ้นก่อนครับ
เอาหญ้า
เดี๋ยวปลาใส่หญ้า
เอาหญ้าขึ้นก้อนเราจังสิสูบครับนี่เฮาเอารถไถมาเนาะเนี่ย เอารถไถดึงครับใส่สลิง มัดหญ้าขึ้น เดี๋ยวจังสิสูบเนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเฮาสิพา เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดจังใดก่อนสิสูบส่วนเบ้าตัวแปลวสูบอยู่ครับตอนเนี้ย ลึกบ่เบาลึกบ่
เดี๋ยวนี่ละ หญ้าหลายเนาะ
เริ่มดึงหญ้าขึ้นไปแล้วครับ ไปเลยไปเลยขึ้นแล้ว ปี๊ด ขึ้นมาเนาะบัดนี้ ตอนนี้เขาก็เริ่มตั้งสูบแล้วนะครับเนาะ ใส่เครื่องน้อยครับ เบาตัวสูบมา ตั้ง หญ้ากะดึงมาทันนี่แล้วดีดอก โอ้ครับเนี่ยดึงหญ้าขึ้นป่าอยู่ทั้งใต้นี่ ตัวใหญ่บ่ได้บ่
โอ้ยยังน้ำไหลอยู่
บ่ได้ระวังมันเข่าห้อยตีนเพี้ยเพี้ยเบา ตัวนี้ตัวบักไงเลย
อ้ามันต้นขึ้น
เนี่ยเนี่ยนะ นี่ตัวหนึ่งมาเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวติดลม
เห็นป่ะครับนี่มันหลีอยู่เสีย กดหัวเลย <laughs> ได้ปะ ได้ปะ โอ้ ตั้งท่าใส่ค่ะแกล่ะเอาให้ได้นะ จับสองมือ เอาไปน้ำโคคุณ
ปลาดุกนะ
โอ้กองเชียร์กันหลายอย่างนี่พี่น้องคุณอ่ะกองเชียร์
ปลาช่อนหรือปลาดุก
เอานั้นมาไทย
ไอ้เด็ก
อึ๊บ ตัวแรกแห้งมัน
พอไม่กล้าจับเดี๋ยวมันตอด
โอ้ปลาคอปลาช่อน
ปลาช่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่
ว้า โอ้ขึ้นเป็นละแผ่นเลยพี่น้อง เอียกไปเอียก โอ้เบาเป็ดไว้กี่ตมบักจ้างเลิกพี่น้องยังได้เชี่ยวปลาได้นี่
เชียงหัวเข้าเบียด
แหมขี้ตม เอาเอาสวิงตักเอาก่อนเบาปลาดุกปลาดุก เขาบ่น่ะ สวิงใหญ่ๆกว่านี้บ่มีติ ว่าอันนี้ปลาดุกพี่น้อง
ขอจีนมา
ของห้อยตีน
ไม่ได้นะหัวมันใช่ไหมนะมันโผล่มา
<laughs> นี่แม่นี่แม่นี่แม่เปล่าที่ซื้อเนี่ย
หมาเที่ยวปะ
ปลาดุกอ่ะสวิงใหญ่บ่มีแต่
นี่
เอาสวิงใหญ่ลงมา
ขอ
โอ้ กบตัวหนึ่งครับ กบบักใหญ่เลยนะใส่
แม่ด้วย
ใครบ่
ใครเนี่ย
อ๋อ
หน้าป้าป้าหน้าป้า
ออกมา
ครับ เบา จับอยู่ป่ะเนี่ย
จับแล้ว ปากอย่างเดียว
ไอ้คู่ถังไหมเนี่ยมีหนัง
นี่นี่น้ำตกอยู่ป่ะ
นั่นตัวหนึ่งตัว เขาแล้วเขาแล้วโอ้เขาไป
โอ้โหจมไหม
เอามาตั้งพี่ เพี่เคียง
ที่มันหมุนตรงนี้ไปไหนปะ
โอ้งานเหนียวปลายากหลาย บางคนก็ขึ้นมาบ่ได้ครับ
ฮะ ไรบ่
โอ้ยจะโตมงาม ปลาคอ ปลาดุก เบิ่งปลาตัวนี้พี่น้องโผล่แต่หัวนี่ครับ เฮ้ยตัวตัวตัว แล้ว โอ้ยขี้ตมมันเลิกพี่น้อง จับปลาบ่ค่อยได้เลยครับ อู้บ่าวเพชรได้กบอีกตัวหนึ่งเหรอ เอาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆลูกกบอ่ะ
บอกเลย
อ๋อกบยังไงมาอ้วนแท้ ตัวใหญ่แท้ ได้ตัวตัวที่สามตินี่แม่นบ่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามครับกบ อู้นบ่าวเพชรจับมาตั้งเทิงตัวหนึ่ง โอ้ย ดึงขาบ่ออกขี้ตม <laughs> อยู่ทั้งสูง
อืมดีไปสักตัว
อยู่ทั้งสูง
งามไหม
ได้ปลาดุกไหม
อู้
เลยตัวเดียวไปดู
ยังใส่ด้วย โอ้
ในบ่อนี่มีตัวเดียวนะ รู้แล้ว รู้แล้ว ยกเลย
แต่ว่ามีแต่โตมงามเนาะป่า
ปลาไหล ปลาไหล
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ <laughs> ก็ที่อ้วยตัวใด นี่นี่จับเลยวะ เอาเอาเอา
ได้แล้วเว้ย
ได้ไป ไปเบิ่งตัว
ดื้อ
โอ้ งาม กวนกองเชียร์ โกยหาครับ หึปลายังนี่
ลูกปลา เต่า
เต่า
จ้าเต่า
เต่า ไว้นี่ละ เดี๋ยวกันนั่นครับ เดี๋ยวน้ำมันก็ไหลลงมาเรื่อยมันเป็นน้ำซับอยู่ น้ำซับมันจะออกมาจากมุมผม
มาจับลงมาจับหมา อุ้ยเต่าน้อย
โอ้ขึ้นมาอยู่สูงๆเลยครับไอ้โต โอ้โอ้ลม ปลาคอ ปลาคอช่อน ลุงสี่ตีเปล่า
นะ
บัดทั้งนี้กุยคือพอได้เตา
เรารู้อะไรนะ ไอดิน
กองเชียร์บอกปลาอย่างแม่นหัวปลาบ่ล่ะฮะ
มันเต่าตัวบางหัน
บ่
ไม่
บ่แม่นเต่าติ
ปลาละ
เต่าไปไป
เอาเลยไหม
ฮะเอาลองจับดู
อู้ปลาคอ จับเบิ่งเอาจับได้บ่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันโพดไอ้หัวมัน เอา
หาย
ไปแล้วครับ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอู้
ปลาเลยนะ
ใหญ่เลยตัวเนี่ยมันอยู่สูงสูงเว้ย
ฮะ
เอานี่เส้นนี่ก็ได้ป่ะ
ตัวนี้เถอะ
โอ้
นู่นน่ะตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวครับยุ่งสูงเดี๋ยวโอ้โอ้อีกตัวหนึ่ง
โอ้เด็กน้อยหาปลาพ่อเว้ย
โอ้เด็กหน่อยหาปลาเก่งกว่าคนใหญ่ติ
ปลาคนไงด้วย
เอาได้บ่เอา เอาโชว์ฝีมือเบิ่งหำ แต่ตั้งไหนแล้ว
เอาเอา
อยู่ในนี่ เดี๋ยวละเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้
จับเลย
หางมัน
มันอยู่ไว้แต่นู่นแหละมันโผล่แค่ไว้
จับหางไว้อยู่ต้องจับหัว
ไหนลอยไว้
ว่าน่ะ เสียนน่ะ
โอ
โอ้
โอ้ยคือตัวใหญ่เถอะวะ
้
คนละตัวด้วยนะ
คนละตัวบ่แม่นตัวนั้น
ดูมันเกิดมาได้ตัวเถอะ
จับเบิ้ง จับเบิ้งตัด จับสองมือจับสองมือ
จับจับดี
จับจับเออมันจิมาอยู่ เดี๋ยวสิลงไปฝุ่นงานเขาเลยโอ้ยว่าได้โชว์ฝีมือทำเนาะเต้นเนาะนะมันมีอีกตัวหนึ่งว่าแม่นแต่
เนี่ย ตัวนั้นมันน้อยกว่านี้ตัว
ตัวนั้นน้อยกว่านี้
มีตัวน้อยนำ
หาดีดิ
โอ้ยอย่าลบ ไหนระเบิดฮะอย่าเอาขึ้นเลยตัวนี้
เบิ้งเปิดงานให้
เดี๋ยวตัวนึงนั่นดิ ไปละ
นี่หางมันนี่
ครับ
เออ
นี่หางมัน
ได้
ประโยชน์อยู่กันเลย
เห็นปะ
มีประโยชน์อยู่ดิ
ใส่มันแล่นไปใส่
นั่นแหละ
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เอา
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่อีกมันยัดมามักกันอยู่นี่ติ
ได้ปลาย่อนบักตึง
<laughs>
ปลา
โอ้มันเป็นไอ้คอร์ดดิ
โอ้มันเข้าไปนู่นแล้ว
นี่มันทำไปนู่นไปนู่น
หมุนปั่นปลาไหลเลย
ได้บ่เปล่า
ได้
บ่แม่นมันมีอีก
ไม่มีอีกตัวน้อย
อืมตัวน้อยอีกตัวนึง เสียบมันสอดจ้ะ
นี่ จังเลย
โอ้
ตัวงามครับตัวนั้นมันเป็นตัวนี้เนาะ
ตัวงามเนาะ บ่น้อยกว่านี้ตัวนี้
เดี๋ยวตัวหมุนตรงนี้ไหมเดี๋ยว เออ
เบาตัวอยู่นี่ตัวนึงปลาดุกเด้ งั้นบ่เบา ระวังเด้อ
นี่ปลาจับ
อยู่ทางใดล่ะ
ที่นี่
เห็นบ่ ได้บ่
นี่ออกไปฝุ่น จับหางมัน
นี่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 นั่นนั่น จับตัวบังหูพร้อมเท่นึง ข้าบ่
เฮ้ย มันไม่ได้
โอ้ตัวงามดีนะ
เฮ้ยเสียจังเลย ดีนะไม่แตก
มึงเสียน้องพ่ออีหยังอีกเต่าอีกแล้ว จับมันบ่กัดดอกหำอย่าไปจกหัวอย่าไปจกปากมันก็พอ ตัวเก่าบ่โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเก่า ป๋าเต่า
คิดได้หัว
บ่เอาเด้ครับเดี๋ยวเอาไปปล่อย เออ เต่าอีหยังเกาะเต่าอันนี้เต่านาเด้เนาะ เอาไปปล่อย ตัวเขาปล่อยมันไว้นะมันนี่เดี๋ยวมันก็หาหม่องไปเองเนาะ ทั้งใต้นี่ก็สิเป็นฝายใหญ่หน่วยใหญ่ที่เฮาอั่นมาใส่เบ็ดตอนนั้นนะครับ ใต้นี่ลงไป <laughs> กระดุก ระวังเด้อ
สาวไปพอเลย มันจะหล่นเนี่ยใส่หน่อย
ใส่เข่ง อืม รุ่นต้มหม้อปลาร้า ต้มก็แซ่บอยู่รุ่นนี้ก็ได้ ต้มใส่แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ไก่ลงมา
คือจังไอ้หาแล้วหาอีกอยู่เด้มึงก็ได้
ในป่า
ได้ <laughs> มันคือโผล่หัวแบบนี้
ทำไมมองไม่เห็นเนี่ย
เบิ่ง ว้า เขาหาไปแล้วรอบนึงเด้นี่ครับ นำไหม
ปลาแค่ของเขา
อยู่ดีเนาะดีดีครับ
โอ้ยาย
เห็นปะ โอ้ นี่ มันที่เขาหำ นานโอ้งามอยู่ตัวนี้
อืม
เห็นยังวะครับเนี่ย มันโผล่เต้นหนวดขึ้นมาเนี่ย ปลาดุก <laughs> มันโผล่ขึ้นมาจากขี้ตมครับเนี่ย
เออมันไหวกวนหนวดให้แน่สิ
เอาหายหรอเบาเอาแม่สิบอะไรเด้ เออนั่นละเอาเขาไปหาปลาคอนั่นละ <laughs> มันเป็นอะไรวะเนี่ย
อ่า
ไปไป โอ้ โอ้ปลาดุก ปลาดุกหน้าดีเนาะ
มาแท้ๆหนังเหนียว
ของแท้ เอาเบาเผ็ดเทียน ปลาคอดิ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
พอ ไอ้คนไง
บิดเลยเพชรบิดขึ้นเลย
จับเลยคุบหัว
นี่ล่ะ
ใช่ละนี่นี่แม่มันจม
เอา อืม เออเป็นไง
โอ้กล่องน้ำมาทันเลยป่าตัวนี้
เออ
ไปขึ้นโคกแล้วไปเมียน เร็วคุบเลย วับ
อืม
ได้ปะ
ได้ แม่อยู่ล็อกเข่ง
มันที่เข่าเคียงหรอมั้ง
มาหาหมูกันดอก
เรื่องในเข่งออก
เอ๊ะได้หลายไป เพราะแม่ในเข่งมันออกมาติ
งัว
มันแม่นดอกนี่ ได้หลายเติบอยู่นี่ครับ จะใส่สวยๆเลย ปลาดุก
เออ
เนี่ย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 ยกไต่มือเนี่ย เห็นไป ได้ไปด้วยนี่
ได้แล้ว
อู้ผมเบาเป็ดไปเศร้าพ่อทั้งปุ่นอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เบาๆ จะให้มันลงมาพี่
สองมือสองมือ ไหลลงจะหนักไหม อ่า
ได้บ่น้อบัดนี้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
สองตัวเนอะ ไปจอบฟังมันบก อืมเป็นเล็ก
นี่ ได้กำปลาน้ำเขาแล้วบาดนี่
มันดีจริงครับนี่
พูดพูดพูด เอ๊ะป่ามันอยู่สูงสูงทีดิ เอาจับไปอยู่แม่เทียน
อ๋อ
เออปลาคอ ปลาช่อน นี่นี่ หัวมันตะกอน
โอ้ยเงินก็บ่ได้ยักตัว
โอ้นี่แต่ตัวงามเนาะป่าไหม
เอา
เอาใส่กับคุ
แม่ทุกคนมันทำหนู
ให้โยนขึ้นไปให้เด็กหน่อยโยนไปให้เด็กหน่อย เอาหาม เออเอาปลาใส่นี่เด้อ
ไหลไปไหลไปไหล
เดี๋ยวเอาปลาไหลอีก
โอ้เนี่ยอะไร
ปลาไหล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 ไง เอาจับปลาไหลเอา
อะไรตัว
เช็ดหาย
เนี่ย
ปลาไหลเนาะ
โอ้ตัวยังใหญ่โอ้จับ อยู่
มันจะเคยจับอยู่ อย่างพุ่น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 
แม่ โอ้ขันใจทอดนี่ไม่ได้ปลาเลยเนี่ย
โอ้ แมนเหยียบแมนขึ้นน้ำกันเลยได้อพี่น้อง โอ้ตัวงามใส่เบ้าตัวพุ่นล่ะพุ่นละตัวงามเลย
เห็นปะ
พุ่นเอินเด็กหน่อยดึกขึ้นไปเอินเด็กหน่อยใส่กับคุ
ไป
เข่งเขาอยู่ไก่
เร็วเด็กน้อย
อยู่มุมนี้ตัวเบาเผ็ดเบาตัวว่ะ มันอยู่ไต่ใหม่ที่เบา ดี ไปแล้วเบาตัว
ตัวงามเหรอ ถึงโขง
เอาไม่เอาไม่ได้นะ ปลาคอวะปลาคอเนาะโอ้ตัวบักยางงามเลยพุ่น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 ตัวนึง
บอกกันเนี่ยดิ
หายบางตัวดูโชว์ตัวดู โอ้ครับ งามเลย
เอา
ใส่
ติดตม
เอา เดี๋ยว
เอา ดึกดักดึกดักนี่ครับตอนนี้
เนี่ย
โอ้
ดุกเจีย
คอปะคอ
นิ่งเลย
ได้อีกบ่ล่ะ
ภาพน่าหรอ
เบา
ได้
ได้ไป เอา เอาไปใส่เลย
โยนไปหน่อย
โอ้ย
โยนให้เด็กหน่อย เอาด้า อยู่นี่ล่ะปลาดุกมันโผล่แต่หัวขึ้นมา นี่ไหม เห็นบ่นี่ไหม
ทำนิ้วคือเงี่ยมฟอง
จับแบบเซียน
ฮะ
จับปลาดุกได้ตมก็จับปลาไหลได้ตมได้คือค่ะ
อืม
ว่าเพชรได้ตัวหนึ่งครับ มันมันเอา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  โอ้
มีแต่ใส่นี่เลย
รุ่นจะขีดไหม
เจ็ด
เจ็ดเนาะ
เจ็ด เพีย
เจ็ดขีด ปลาก็เริ่มสิหมดแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปสรุปผลงานไปล้างปอกล้างปลาปุดเบิ่งขี้ตมลึกบ่ลึกพี่น้องเคียงแอวบ้าวตัวขี้ตมอ่ะ พอล้างตัวของพวกเรานะครับเนาะนี่ เราล้างแล้วล่ะ บ่อนี่ที่เราเคยมาใส่เบ็ดนั่นล่ะ เดี๋ยวเราล้างตัวก่อนก็สิตักน้ำขึ้นมาล้างปลาครับ ล้างปลาครับล้างปลาโอ้ สะออนปลามันได้ใส่งามๆครับ ตัวสวยๆเลย ก็ถือว่า หมานเนาะพี่น้องเนาะหมานพอได้กินพอได้ปั่นกันไปกินอยู่ดอกครับปลา สิเป็นปลาคอปลาดุกปลาเค็งกะมีบ่หลายดอกครับนี่เออนั่น ครับสำหรับคลิปนี้เฮากะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับ ได้กับพบพอในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับหมานอยู่ที่แรกคือส่งบ่ได้ <laughs>